Melody playing in the water, Melody Melody. Yes, hi, yes.

ไปเลนกับพี่แปดสิไปเลนกับพี่แปดดูเีวิทดักไ่กลัไ่เอไคิดไมคนี่ไงสนี่เรนก็ว่น้ำอย่าเลยเดี๋ยว่โดนหรือบงหน้า

พัมเพอร์ไม่ไม่ไม่เต็มฮะไม่พองนะไม่พองนะมากเลยแดงนะเออแบนะมลอวดีน่าจะถ่ายตอนใส่ไอ้นี่ด้วยนะดึงหนักคิดตัวเตียนเด่นคือใช่ dan Yes. Gallery. <laughs> <Melody>. Yes. <laughs> Melody. Hi, Melody. Melody, Melody, yes? Hi. เหมือนแบบไม่ค่อยแน่ใจ Melody. <c oughs> นกมามากีไปเล่นกันสองคนเถอ<า>ะนักไปแอปบเอาดูแปบนะ It's a bird. Yeah. It's a so Hi. Ready? Yes. Oh. Yeah. Oh. Yes. Huh? A boot.